พี่ยืนกันแบบนี้เลยเหรอ เอากันแบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวแมวผู้กองผู้กองอธิบาย
หัวหัวโค้งนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหม ทางโค้งทางอะไรนี่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยใช่ไหม body cam พี่มีไหม ไม่มี body cam ด้วย แล้วมาดูดิวดูมาเรียกจับเขาดูดิ นู่น ด่านตั้งอยู่นู่น หกหกสองแปด มายืนจับอยู่หัวโค้ง แต่ไม่มี body camera นะครับ มายืนจับมายืนดักอยู่หัวโค้งเพราะว่าด่านมันอยู่เส้นนู้นครับนู่น ด่านป้ายหยุดตรวจอยู่เส้นนู้นครับ แต่มายืนดักอยู่หัวโค้ง ของพี่เขาก็โดนพี่เขาเขาเรียกครับพี่เหรอ
ครับ
เขาออกไปสั่งให้พี่ยัง
ยังเลย
อ๋อคนนี้จะออกเหรอ ป้ายป้ายแจ้งเตือนไม่มีกลวยไม่มีแต่มายืนดักเอาสองคนหัวโค้ง เป็นจราจรสภคลองหลวง
กลวย กลวยอยู่ตรงนี้พี่
อะไรนะครับ
อันนี้เป็นทางไอ้ทางหลบนะ พอรถมีความผิดเขาจะหลบออกมานี่
ไม่ไม่ไม่
ก็คือดัก
พี่ไปพูดอย่างนั้นอันนี้มันเป็นทางที่เขาจะต้องเลี้ยวออกไป มันไม่ใช่ทางหลบ เนี่ยมันเป็นทางที่จะเลี้ยวออกไปไปหาว่าประชาชนเขาจะหลบ ถ้าพี่คิดว่าประชาชนจะหลบพี่ไปตั้งอยู่ข้างหน้าพี่อย่ามาตั้งแบบนี้ ป้ายไม่มีกลวยไม่มีแต่มายืนดักกันสองคน พี่ทำกันได้ยังไง
พี่ไปนับดูคนนี้
ผมพูดถึงเส้นนี้ เนี่ยพี่มายืนดักกันสองคนนู่นป้ายที่มันถูกต้องด่านที่มันถูกต้องอยู่นู่น
ผมผมคิดอะไรอะมาด่าผมอย่างนี้
ใครด่าใครด่า
โอ้โหเสียง
โอ้โหเก่งจังเลยมายืนดักจับประชาชนที่เก่งมาก
ชำระค่าปรับภายในเจ็ดวันนะครับเป็นปรับที่ไหนนะครับ
เอาใบแจ้งสิทธิ์ให้เขาด้วย
มีครับพี่
อ่าครับผม แล้วก็ไม่มี body cam นี่พี่จะมายืนจับเขานะ
ครับพี่
การปฏิบัติหน้าที่พี่พี่ต้องมี
เชิญครับ
body cam ด้วยนะ
พี่ไม่ต้องย้อนมานะถ้าเขาตั้งด่านอย่างเงี้ยพี่หลบไปเลยนะถ้าพี่ย้อนมาพี่ก็โดนจับ
นู่นครับด่านอยู่นู่นป้ายหยุดตรวจอยู่นู่น กลวยกับป้ายอยู่นู่น
ใกล้ใกล้เกินอยู่นู่น
แต่พากันมายืนดักสองคนหัวโค้ง
สองคน
แล้วมาหาว่าประชาชนเขาจะหนี
แล้วกล้อง body camera คุณก็ไม่ติดกันมา
เอาน้องไม่มี body cam เหรอ
ผมเป็นเด็กฝึกงานมาดูพี่เขาเฉย
งานก็ไม่กล้อง
โอ้ น้องถ้าถ้าน้องไม่มี body cam อ่ะน้องน้องต้องไปอยู่ในด่าน ถ้าถ้ามายืนอย่างเงี้ยมันการปฏิบัติหน้าที่มันไม่โปร่งใสอันนี้พี่แนะนำเฉยๆนะครับ ผมว่าท่านอยากให้มันสวยงามท่านไปยืนในด่านดีกว่า อย่าอย่าอย่ามายืนดักอย่างนี้เลยมันไม่สวยงามมันไม่สง่าครับ เพราะอีกอย่างนึงอ่ะคือท่านไม่มี body cam แล้วตรงเนี้ยมันไม่ก็ไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี เวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยผมว่าท่านจะเดือดร้อน
กล้อง body camera ก็ไม่มี
นะ ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ท่านจะยืนตรงไหนก็ได้ มันต้องมีการบันทึกภาพบันทึกเสียงตลอดเวลาครับท่าน ไม่ใช่ว่ามายืนเอาใบสั่งแล้วจะมาเขียนเขาอย่างเดียวเงี้ยอ่ะผมถามหน่อยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเวลาท่านเรียกเนี่ยเขาจะเอาภาพหลักฐานที่ไหนยืนยัน
ผมอยู่ในด่านนะพี่
ด่านอยู่นู่น ตรงนี้ตรงไหนตรงไหนมันยืนยันว่าด่านผมถามหน่อยตรง
เส้นเส้นทางนะครับ
ไหนตรงไหนตรงไหนมันยืนยันว่าด่านอ่ะ
นี่กับเก้าหน้านะครับ
ตรงไหนมันยืนยันว่าด่าน
ก็นี่แหละพี่
ด่านมันจะต้องมีป้ายมีกลวยมีกล้อง
ผมห่างด่านกี่เมตรผมอยู่ในด่านกี่เมตร
ถนนมันคนละเส้น
สายป้ายอยู่ไหนท่านป้ายตรงนั้นอยู่ไหน
เออ
เดี๋ยวให้ผู้กองเขาอธิบายนะครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องอธิบายหรอกครับ
ไม่ใช่ อยู่ไหน
แค่ท่านมายืนนี้ก็ผิดแล้วครับท่าน เอางี้ไหมหกหกสองแปด ท่านหกหกสองแปดท่านผู้หมวด
เรียกเรียกเรียก
ท่านผู้หมวดเดี๋ยวผมทำหนังสือร้องเรียนท่านดีไหม
สองท่านเลยไม่มีกล้อง
เอาไหมผู้หมวด
body camera สภ.คลองหลวง
ด่านที่ถูกต้องอยู่นู่น แต่มายืน
ผมถามหน่อยป้าย
แต่มายืนดักหัวโค้ง body cam ไม่มี ซี ซี ที วีไม่มี
พี่ถอยถอยถอยผมจะทำงาน
เอาทำไปเลยทำไปเลยเออเดี๋ยวผมนำเสนอให้ไม่ต้องห่วงหกหกสองแปด
แจ็คเราก็เกินไป
โอ้ยท่านเกินไป
เจอกันสอง
ผมสนับสนุนให้ท่านทำถูกต้อง
กล้อง body camera ท่านไม่ติดแต่ท่าน
เจอกันสองรอบนะคุณไม่มีสิทธิ์มาสอบถามผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ได้ล่ะผมประชาชนน่ะผมสงสัยอะครับ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเสียหายตรงไหนครับ
ผมสงสัยท่านเนี่ยท่านไม่มีกล้อง body camera แล้วท่านมายืนอยู่บริเวณเนี้ย
ผม กระทำความ ผมจับคนกระทำความผิด
ทางโค้งเนี่ยมันอันตรายไหมล่ะผมถามท่านหน่อย
เอางี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำหนังสือร้องเรียนเองไม่ต้องห่วง
ร้องเรียนไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ทำหนังสือร้องเรียนเองเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรถแป๊บนึง
แต่ละคนอันตรายโค้งเนี่ย
นะ มาอ้างว่าด่านมันไม่ใช่ด่านครับนู่นด่านที่ถูกต้องอยู่นู่น
โน่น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 
พากันมายืนดักจับหัวโค้งมันไม่ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่ประชาชนจะเลี้ยวมาเลย
body cam ไม่มี ซี ซี ที วี ไม่มี แล้วมาอ้างว่าประชาชนเขาจะหลบหนี
ประชาชน
มันเป็นเส้นทางโค้งที่เขาจะเลี้ยวไปมันไม่ได้หลบหนี ถ้ากลัวเขาหลบหนีไปตั้งด่านอยู่ข้างหน้าอย่าให้มันมีทางออกถ้ากลัวเขาหลบหนีนะ
รถที่มาโค้งแรง
นี่ สภ.คลองหลวงเนี่ยสารวัตรสิงหาเนี่ยผมเคารพท่านนะครับ สารวัตรสิงหาเนี่ยผมเคารพท่านนะครับ
ประชาชนสงสัย
ไอการที่ท่านตั้งจุดตรวจจุดอะไรเนี่ยผมเคารพในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ แต่ผู้หมวดหกหกสองแปดเนี่ย นะ เนี่ยผู้หมวดหกหกสองแปดเนี่ย
ถ่ายรูปไปจอดกีดขวางกันเยอะ
เอาเลยเอาเลยหมวดเอาเลย อ่าหกสองแปด
ถ่ายไว้จอดกีดขวาง ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาใน
ผู้หมวด ผู้หมวดออกใบสั่งเลยออกใบสั่งเลย
ครับครับครับ
ครับออกใบสั่งเลย
ขอขอใบขับขี่
ไม่ออกใบสั่งเลยก็ได้
ไม่เขาต้องเอาใบขับ
ผู้หมวดรู้จักผมไหม
เอาใบขับขี่มาอย่าได้เขียนข้อมูลนั้นถูก
อ๋อแบบแบบขี่อยู่ในรถ
ครับก็ก็เอามาให้ผม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเขาเอาให้ก็ได้
อย่างนั้นก็ไปเลย
ไปไหน
แล้วถ้าถ้าคุณจะเข้ามาในด่านก็ไปวนมาใหม่
อ๋อแล้วเมื่อกี้เรียกแล้วเมื่อกี้เรียกเขาจอดนี่มันคืออะไร
จะเรียกเนี่ยผมจะเขียนเนี่ย
ฮะ
ผมจะทำงานคุณอย่ามา
เมื่อกี้เรียกเขาจอดนี่มันคืออะไร
พี่อย่ามา ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
แจ้งจับไหม
คุณจะมาเดินอะไรมาแซะอะไรผมเนี่ยมาเดินอะไรผมทำงานเนี่ย
นี่ นู่นเส้นเส้นถนน
แล้วเดินตามผมทำไมอ่ะ
เอาพวกคุณจะไปจับรถผม
ไอ้พวกหายอดไลค์เนี่ย
เออผมนี่หายอดไรมีอะไรหรือเปล่า ฮะผู้หมวด ฮะ ผมหายอดไลมีอะไรหรือเปล่า
ลงไปแล้วเนี่ยลงไปแล้ว
มานะ
ขวาง
มานะเดินไปเลยให้ให้เขาแจ้งจับเลย ขัดขวางขัดขวางพูดได้ไงผู้หมวดขัดขวาง ฟุตบาทผู้หมวด ผู้หมวดเห็นฟุตบาทไหมครับ การที่ผู้หมวดมายืนดักเนี่ยเนี่ยมันทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อน ด่านอยู่นู่นจุดตรวจอยู่นู่น โอ้โห แทนที่จะทำให้มันถูกระเบียบผบ.ตร.สั่งแล้วการปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งต้องติด body cam ต้องมีป้ายแจ้งเตือนต้องมีบริเวณที่ปลอดภัย เรียกรถให้เขาหยุดหัวโค้งและหาว่าเขาจะหลบหนี ผู้หมวดก็พูดไปเรื่อยเนาะ พูดมาได้หายอดไลค์ มันเป็นสื่อโซเชียลที่ประชาชนจะเข้าถึง ไม่ใช่แอปผมไม่ได้ตั้งขึ้นมาเองไม่ใช่ สื่อโซเชียลที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึง ตอนนี้เราก็ ผู้หมวดบอกว่า จะดำเนินการนะก็รอดูรอดู
พี่จะมาบังผมทำไมผมจะดูรถเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
น้องน้องเล็กไปไหน เออไปส่งลูกค้าแล้วค่อยกลับมา ไปส่งลูกค้าแล้วค่อยกลับมา ได้ทั้งวันอ่ะวันเนี้ย เป็นจราจรสภ.คลองหลวงครับ อันนี้ผู้หมวดนะเนี่ย อันนี้เป็นฟุตบาทครับเนี่ยฟุตบาท ฟุตบาทนี่คือพื้นที่สาธารณะสาธารณะประชาชนจะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้นะครับเนี่ยพื้นที่สาธารณะ นะ สาธารณะสาธารณะประชาชนจะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไปเอาขาตั้งกล้องก่อน วันนี้อยู่กับผู้หมวดทั้งวันแหละครับเดี๋ยวผมไปเอาขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นู่นด่านจริงๆอยู่นู่น เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง แกบอกแกจะ แจ้งความดำเนินคดีกับผม ข้อหาขัดขวางเดี๋ยวผมจะดูว่ามันขัดขวางตรงไหน มันเป็นฟุตบาท เออแต่ตัวเองมายืนดักจับเขาหัวโค้ง เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออ เขาหาว่าเราขัดขวาง ไป เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์สดใหม่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไลฟ์นี้แป๊บนึง เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่ อีกสักครู่ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป จุดที่เขาตั้งด่านเพราะว่า อ่า เขา เขาบอกว่าผมจอดรถกีดขวาง นะครับ ซึ่ง ตอนที่เขาเรียกเนี่ย ตอนที่เขาเรียกเนี่ย เขาเรียกรถจอดหัวโค้ง เดี๋ยวผมหยุดไลฟ์ปิดหยุดปิดไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามาดูใหม่สักครู่ขอบคุณครับสวัสดีครับ